สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยเดินทางมาแก้ไขรถ Mitsubishi Attrage นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทที่ใช้งานทุกวันนะครับ รีโมทกดล็อก กดเปิดได้นะครับ แต่ปัญหาตอนนี้นะครับ ก็คือมีไฟคีย์นะครับ ติดค้างบนหน้าปัดเรือนไมล์แบบนี้นะครับ แล้วเวลาเหยียบเบรก กดปุ่มสตาร์ทก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ เงียบนะครับ เวลาจะสตาร์ทได้นะครับ ต้องเสียบกุญแจลงในช่องฉุกเฉินแบบนี้นะครับ พอเสียบกุญแจลงในช่องสตาร์ทฉุกเฉินนะครับ ก็สตาร์ทได้นะครับ ซึ่งไม่ปกตินะครับ ผมได้ทำการใช้เครื่องสแกนตรวจเช็คนะครับ ก็มีโค้ดที่มีปัญหาอยู่นะครับ ประมาณ 5 โค้ดนะครับ เดี๋ยวจะทำการแก้ไขเปลี่ยนอะไหล่แล้วก็ตรวจเช็คระบบไฟให้ลูกค้านะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทนะครับ ตอนสตาร์ทติดไฟคีย์ก็ยังติดค้างแบบนี้นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากแก้ไขระบบไฟแล้วก็อุปกรณ์ที่เสียเรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบนะครับ เหยียบเบรกนะครับ กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ ไฟคีย์สีเหลืองที่เคยติดค้างบนจอไมล์ที่เคยกระพริบอยู่ก็ดับลงเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ ดับเครื่องครับ กุญแจรีโมทก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ล็อกเปิดนะครับ ขึ้นมาบนรถเหยียบเบรก กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Mitsubishi Attrage Mirage นะครับ รุ่นท็อปสุดกดปุ่มสตาร์ทมีอาการเหมือนในคลิปนะครับ ระบบ smart key ไม่ทำงานเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ ต้องเสียบกุญแจลงไปในช่องฉุกเฉินแบบรถคันนี้นะครับ สามารถแก้ไขได้นะครับ 082-616-6655 ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ หรืออีกอาการหนึ่งมีคำว่าคีย์ขึ้นโชว์บนจอไมล์แล้วสตาร์ทไม่ติดก็แก้ไขได้นะครับ